สวัสดีครับ โอ้ห่างหายไปนาน วันนี้ก็ออกมาขี่รถเล่นกับเพื่อน โอ้เดี๋ยว นี่ก่อน วันนี้จะไปร้านกาแฟยาม 5:30ป๊าดร้านกาแฟ เดี๋ยววันนี้เราไปกินกาแฟ คลอง14องครักษ์นครนายกครับ วันนี้วันตรงกับวันเสาร์เสาร์ปะวะ ตรงวันเสาร์ ก็รถก็ มาเที่ยวกัน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ รถก็เยอะหน่อย ไป นี่ ดูคติขี้เหล้าคนนี้ เราต้องตามหลังเขาเขามีทีเด็ดเยอะแยะไปหมดคนนี้ อาจารย์สุดหื่น อากาศแจ่มใส ท้องฟ้าปลอดโปร่งฝนไม่ตกแล้วนะวันนี้คงไม่ตกแล้ว ตกคงไม่ล้างแล้วเพิ่งจะล้างออกมาตกอีกก็พอกันที นี่ ขาลงก่อนนะเมื่อยไม่ใช่หรอก ครับ เปล่าโอ้ย เนี่ยเหรอ อ้าวเหี้ยไปไหนวะ กูว่ากูหลงนะเนี่ย ไม่ใช่แล้ว โอ้ย โอ้โหไปกันไวจังวะ ชิบหายแล้วหลงจริง ไปไหนกันวะ ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้โหโคตรไวเลยไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> หลง อ๋อ อยู่นี่เหรอ ไหนวะอ๋อนี่เหรอ โอ้โห หลง รู้ ถึงแล้ว พิเตอร์สวิตโอ้โหจะรักใครอะไรกันขนาดนั้นเอาก็ชิดเลย ชิดพอไหม เออเอาดิเอาดิเอา โอ้ยชิดเกิน เดี๋ยว เราเข้าไปในร้านกาแฟกันดีกว่า ไปป๊อป
ร้าน Bitter Sweet เนี่ยเขาจะเป็นร้านที่ขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวหมู นะครับ
เตี๋ยวหมู
2,000 years later.
เฟรนช์ฟรายภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ
ไอ้ควาย
จบไหม
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรครับ
น้อง น้อง
มันฝรั่ง
ให้พี่เขาทำงาน
ว่างไหม
ทอดใช่ไหม
เถอะให้เขาทำงานเถอะ
เอาถาดตีหัวไปหน่อย
อันนี้มันคือมันฝรั่งทอดนะ
อ่ะ
ภาษาไทยเรียกว่ามันฝรั่งทอดแต่ถ้าภาษาของเราสองคนเรียกว่าอะไร
ไปไกลๆตีนไปไกลตีน แล้วนี่ของใครหลอด
คนตีนใหญ่
ไม่น่าเป็นครูสอนเด็กได้นะชีวิต
เอ้าคนเราเวลา เครียดแล้วมันก็ต้องมีผ่อนคลายบ้างสมองอย่าคิดเยอะ
ปิดเลยปิดก่อนนะปิดเลย
คนจี้เลย
เดี๋ยวเรานี่เราทำรายการเฮฮาดีกว่าแชร์เรื่องจริง
ไม่ได้ ใช่เรื่องจริง ครับสวัสดีครับผมวันนี้เรากันอยู่กันที่ร้าน Bitter Sweet นะฮะ กับรายการแฉเรื่องจริงนะครับผมนะหลังจากที่นะครับวันนี้หมิวครับไปลพบุรีนะฮะโอมบอกว่าจัดเต็มได้เลยนะครับ นี่
ไม่กูลืมเลยกูนั่งกูอยู่เฉยเนี่ย
อยู่นี่เรียบร้อยแล้ว
โยนขี้เฉยเลยสัส
ผมอยากทราบว่าเงินงบประมาณที่คุณเบิกจ่ายไปเมื่อปี64เนี่ย
64ฮะครับผมตั้งไว้อยู่ล้านกว่าบาทเนี่ยตั้ง
ครับคุณตั้งไว้เท่าไหร่ครับ คุณที่คุณได้มาคุณจะไปทำอะไรครับ
ได้เลยผมโพสรูปนี้เลย เดี๋ยวบายวินเทจด้วย
ผมตั้งใจว่าเงินที่ผมได้มาทั้งหมดเนี่ยนะฮะผมก็จะไปลงกับ PR ฮะ พรีเมียมมาผมตั้งไว้แล้วรัชดาครับไปเลยครับ PR รัชดา
ร้านไหนครับร้านไหน
ตอนนี้ผมกำลังหาร้านอยู่ครับ ไม่งั้นก็แยกเหม่งจ่ายตรงนั้นโอ้โหบอกเลยว่าอ่าง ซากุชิอ๋อ บอกเลยว่าใครเมื่อยนะฮะเมื่อยไหล่เมื่อยแขนเมื่อยขานะครับ
เมื่อยไหม
อ่างซากุชิ
เมื่อยบ่าไหมมึงอะ
ซากุชิ บอกเลยว่า
แต่ผมได้ข่าวมาว่าเดือนกุมภาพันธ์คุณจะแต่งงานใช่ไหมครับ
ใครครับใครแต่งฮะ
คุณครับ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวผม
เนี่ย
เหรอฮะ
เกิดเปิดการ์ดโชว์ไหมเปิดการ์ดโชว์ไหมเปิดการ์ดแต่งงานแต่งโชว์ไหม
ครับ ผมมีหลักฐานนะครับ
อ๋อ
ผมมีหลักฐานนะครับ
<laughs> ว่าแต่ว่าเอ้ยอันเนี้ยนะฮะอันนี้เรา <laughs> จริงๆผมมีแผนว่าอันนี้แต่งงานครั้งที่หนึ่งของผมนะฮะ ผมตั้งใจว่าครั้งหนึ่งผมเกิดขึ้นมาเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยผมจะแต่งงานสัก10
ก็เมื่อยแล้วเนี่ย
รอบ ครับ
มีเมียสักกี่คนครับ
มีเมีย10 คนครับผมไม่เลือกสักคนนะ มีคนนี้ปุ๊บมีคนที่สองก็ต้องแต่งงาน คนแรกก็คนที่สองนี่เขาต้องเข้าใจผมต้องคนที่สามคนที่สี่คนที่ห้า คือผมเป็นคนไม่ใช่ว่าคนผมไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่เนื้อคู่ผมมันเยอะผมเลือกไม่ถูกจริงผมเป็นคนเห็นใจคนผมเป็นคนที่ แคร์ทุกคนนะ ใช่นี่แหละเป็นผมไม่ใช่คนเจ้าชู้ใครบอกผมเจ้าชู้ผมด่าผมไม่โอเค
อ้าวแล้วน้องร้านที่ ร้าน ร้านเรา
ร้านเราร้านไหนพี่
ร้านอ้าวโอ้โห
อ๋อ น้องน้องน้องใช่ไหมฮะน้องน้องด้วยมันเพิ่งมีประเด็นไป
ผมถามเนี่ยคุณจะเอาไปไว้ไหน
น้อง
น้องๆเนี่ยคุณจะเก็บไว้ไหน
ลืมส่งรูปเลย
น้องน้องจะเก็บไว้ไหนนะฮะ
คุณจะเลี้ยงดูยังไงครับเลี้ยงดูไง
การเลี้ยงดูของผมนะครับผมก็เอาแบบ
เดี๋ยวเพิ่งมีอีกประเด็นหนึ่ง
ประเด็น
ร้านเรา
ร้านเรา
กับ ร้านแจ็คที่ร้านอะไรนะเดี๋ยวก่อน
SL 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 แล้วนะ อย่าเอ่ยชื่อร้านเลยฮะ
อีกร้านหนึ่ง
SL แล้วกัน SL
น้องๆสองร้านนี้ร้านนี้คือติดกัน
จริงๆเนี่ยผมไปร้าน SL ซะมากกว่าส่วนใหญ่ใช่ครับ ผมไปเนี่ยเราก็เข้าใจว่าน้องๆเนี่ยพวกน้องๆเขาต้องทำงานนะเขาต้องทำงานหาเงินหาทอง
นั่นแต่ที่คุณตั้งงบประมาณนี่ที่คุณจ่ายให้น้องนี่แต่ละดิ้ง
เพราะฉะนั้น
เป็นเรื่องเป็นราวเลย
แต่ละดิ้งนี่คือคุณช่วยใช่ไหม
ผมช่วยครับผมช่วยครับผมก็เห็นใจเขาว่าเขาทำงานเขาต้องได้เงินเขาเหนื่อยผมต้องได้เงินอะไรครับบางอย่างเขาอาจจะแบบ ดูแลเราก็เรื่องปกติของเขาฮะใช่บางทีเขาขาดความอบอุ่นผมให้ความอบอุ่นเขาให้ได้กอด
ให้ยังไงให้ยังไง
ได้ข่าวว่าคุณได้จกเลยใช่ไหมจกเลยใช่ไหม
อะไรฮะ จบอะไรฮะ
จก
จกอ๋อจิ้งจกเวลาเราเจอจิ้งจกเราอยู่ตรงนี้เราก็เจอฮะจิ้งจก
ไม่ใช่ครับคนละจกครับจกครับจก
จกจก จกจก
จกนมจกนมครับ
เอาจกจกนมนะฮะ
นม
เออ
ได้ข่าวว่าคุณเอาแบงค์พับแบงค์นี่แบงค์ร้อยนี่หยอดในร่องนมได้ไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยฮะไม่เคยฮะ เออผมไม่เคยหยอดที่ร่องนมครับให้กับมือฮะแต่หลังจากนั้นก็คือ เราว่ากันอีกทีครับใช่ครับ
อ๋อ โอเค
ผมคิดว่า
ถอดแว่นหน่อยครับถอดแว่นหน่อยคนจะดูยังเห็นหน้าละ
ตรงนี้
งั้นก็จบเพียงเท่านี้นะผมให้คุณกล่าวปิดนะครับ
ตรงนี้ กล่าวปิดนะฮะวันนี้นะครับแฉหมดเปลือกนะฮะแฉความจริงนะฮะรายการของเรานะครับขอจบแต่ตรงนี้นะฮะชีวิตกูก็จบสิ้นด้วยนะฮะถ้าเมียกูเห็นนะครับผม
รายการ
นะ ถามมาได้ ประเด็นเพิ่งจบไปนะฮะน้องเลียหูนะฮะ
สวยจังแต่งตัวนี้สวยดีว่ะ
โอเค ได้ครับเราเดี๋ยวเราเจอกันครับคลิปหน้า
รูปว่า
จากเปิดชี จากเปิดชี จากเปิดชี
นี่ก็เวลา 6:50 ทุ่มหนึ่งแล้ว ฮัลโหลครับ กำลังกลับกำลังกลับแม่กำลังกลับ ครับครับ จะไก่น้อยนักซิ่ง ขี่เร็วไม่ได้ครับรอบนี้ มันเครื่องน้อย ไปแซงกันไปแซงกันไป ช้างขี่เพนกวิน มันขี่อะไรก็ตัวรถมันก็คันเล็กหมดอ่ะ อ๋อไง ปู่แซงมาแล้ว แต่ชอบชวนแท็กซี่ตลอดคนนี้ เขารู้ไหมว่าเขาตูดเขาออกเนี่ย ถ่ายเขาหน่อย เอาละฮะถึงแยกบ้านนาแล้ว ไปเลยไปเลย โอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย ไปรถอย่างเดียว ไปแซงไปแซงไป ไอพี่ ถึงแล้ว <laughs> ถึงบ้านแล้ว แม่ผมเองพ่อกินข้าวอยู่ ไปหลังบ้านก่อน โอเคครับเดี๋ยวก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ